วันนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่องของสภาวะธรรมนะคะ ในผู้ที่ ยังไม่เคยเข้าวิมุตตินะคะ วิมุตติขั้นแรกนะคะ มันจะเป็นลักษณะของ ความเบานะคะ ความโล่งนะคะ สบาย จิตเบากายเบา สัมผัส ลมปราณนะคะที่ แผ่ออกไปรอบๆตัวนะคะ รู้สึกถึงลมปราณรอบๆกาย อันนี้คือวิมุตติหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ที่ ยังไม่เคยเข้าวิมุตตินะคะ แล้วฝึกในรูปแบบของสติปัฏฐานสี่นะคะ เจริญ ซึ่งกรรมฐานนะคะ ไต่ระดับฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเข้าวิมุตติ หรือ อรูปฌาน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเข้าวิมุตติ จะเข้าได้ในรูปแบบรูปฌานหรืออรูปฌานก็ตาม การเข้าวิมุตตินี้นะคะ สภาวะธรรมของแต่ละบุคคลจะแตกต่างกัน แตกต่างในอย่างที่หนึ่งก็คือ การรับรู้ได้ซึ่ง เป็นรูปลักษณ์ให้เห็นว่าเป็นอุโมงค์สีดำ แล้วเราทะลุเข้าไปในอุโมงค์นั้น แล้วก็ทะลุออกไปก็เป็นแสงสว่าง วาบขึ้นมาเด่นที่กลางใจ แสงมันก็จะสว่างจ้า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันแบบว่าเหมือนเงาะถอดรูป มันถอดไปหมดเลยนะคะ ความหนักความเบา ไอ้สภาวะที่เราแบบว่าหนักอึ้งเหมือนเปลือกอะ พอมันแบบ เหมือนที่ท่านอุปมาว่า กระเทาะออกจากเปลือกไข่นี่นะคะ มันถอดรูปออกไปเลยอะ ไอ้เปลือกหนาๆเนี่ยมันถอดออกเลย แล้วเราเหมือนกับว่า เป็นลูกเจี๊ยบที่ออกจากไข่อย่างเงี้ย มันจะเป็นสภาวะแบบนั้นนะคะ คือมันจะเป็นสภาวะใหม่ที่เราไม่มีเปลือกหุ้มอะ เป็นสภาวะที่ถ้าอธิบายโดยแบบว่าสภาวะธรรมนะคะ ก็คือความว่างเบา แล้วก็รู้สึกถึงมวลพลังงานที่มันไหลเอิบอาบ ทั่วทั้งกาย เราไม่ได้อยู่ภายในแล้วเงี้ย เราไม่ได้รู้แค่รูปกายแล้วเงี้ย แต่เรารู้ถึงสภาวะรอบๆกายเราที่มันมีมวลออกมาข้างนอก เหมือนเรื่องของรูปแบบพลังงานที่มันแบบว่า เอิบอาบทั่วทั้งกายเงี้ยนะคะ เวิ้ง มันไม่ใช่เวิ้งว้าง มันคือความรู้ที่เด่นชัดขึ้นว่ามันมีแบบเหมือนออร่ามวลพลังงาน แผ่รอบกายเงี้ยนะคะ แล้วสภาวะมันจะว่างเบา แต่วิมุตติเนี่ยมันมีความว่างเบาหลายระดับ เราก็อย่าไปหยุดแค่ว่างเบาอย่างนี้นะคะ ก็คือสะสมไปเรื่อยๆ ในที่นี้ก็คือ รู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ อยู่กับสภาวะรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างนี้นะคะ รับรู้ถึงมวลพลังงานของวิมุตติ แล้วเราจะเลื่อนขั้นไปเอง โดยที่แบบว่าเราแค่อยู่กับสภาวะธรรม ที่มันเบา ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาจะเข้าถึงความเบาไปเรื่อยๆอีกนะคะ วิมุตติมีหลายระดับก็ลองฝึกกันดูนะคะ